<laughs> สามีก็ควรเตรียมของขวัญให้ภรรยานะครับ เป็นช่วงเทศกาลสำคัญนะครับ ขนาดพระเจ้ายังให้ของขวัญกับมนุษย์โลกเลยนี่ <laughs> ในเช้านี้ผมอยากจะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าในหัวข้อว่าอย่าละเลยพระคริสต์ในวันคริสต์มาสนะครับ เราจะเห็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเป็นช่วงที่คนก็ จัดบ้านใช่ไหมครับ <coughs> ซื้อของขวัญคิดถึงคนนั้นคนนี้อยากจะให้ของขวัญกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเทศกาลที่สำคัญ คนที่เป็นคนค้าขายก็ถ้าเราดูใน TikTok Facebook Instagram ช่วงนี้ก็คือเขาจะโฆษณาขายของที่มันขายได้ในวันคริสต์มาสนะครับไปตามห้างเราก็จะเห็นคนประดับประดา บางทีลงทุนหลายหมื่นหลายแสนบาทนะครับสำหรับช่วงเทศกาลที่สั้นๆนะครับประมาณแค่ เดือนเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นปีใหม่แล้ว ในเช้าวันนี้อยากให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าพูดกับเราทั้งหลายแต่ละคน ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้เราอยู่ด้วยกันที่นี่ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะพูดกับเราทั้งหลาย ขอพระองค์ที่จะพูดผ่านถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอให้มันเกิดอัศจรรย์อย่างเหนือธรรมชาติในใจของเราในความคิดในมุมมองของเรา เกินกว่าที่เราจะขอและคิดได้ ตามถ้อยคำของพระองค์ เราอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน ใครๆก็รู้นะครับว่าเทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีนะครับเทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งการให้ นะครับเทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งของขวัญ แต่หลายครั้งอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอยู่ในเทศกาลจนเราก็ลืมไปว่าเทศกาลนี้มันมีไปทำไมเหมือนกัน นะครับเพราะหลายคนก็จะมีมุมมองของตัวเองเพื่อช่วงคริสต์มาสนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพูดถึงหลายกลุ่มคนที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ ที่เขา ไม่มีโอกาสนะครับได้สัมผัสความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาส ไม่มีโอกาสได้ ทำในสิ่งที่ควรจะทำในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับคนแรกที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับที่ว่าคริสต์มาสไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาก็คือเจ้าของโรงแรมนะครับ พระคัมภีร์ว่ายังไงครับในลูกาบทที่2ข้อ7บอกว่านางจึงประสูติบุตรชายหัวปีใช่ไหมครับเอาผ้าอ้อมพันวางไว้ในรางหญ้าเพราะว่าไม่มีที่ว่างให้เขาใน โรงแรม ถ้าคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมในเวลานั้นรู้ว่าคนที่จะมาเกิดเนี่ยเป็นพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราคิดว่าเขาจะทำยังไงครับ โอ้เขาคงจะจัดใหญ่เลยนะครับเอาเลือกห้องที่ดีที่สุดให้กับพระเยซูใช่ไหม แต่ในเวลานั้นเขาไม่รู้ว่าไอเด็กนี่คือใครนะ <laughs> ไอเด็กนี่คือใครจะมาเกิดทำไม เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า พระคัมภีร์เนี่ยถ้าเราดูในเหตุการณ์นี้ทั้งสวรรค์ชื่นชมยินดีตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการรอคอยแท้ที่จริงแล้วมีคนรอคอยในประวัติศาสตร์รอคอยพระเยซูมาบังเกิด นะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูว่าถ้าคนทั้งหลายในอดีตที่กำลังรอคอยเห็นเราอย่างที่ท่านเห็นในวันนี้เขาจะมีความปรีดียิ่งยิ่งนักนะ และในพระคัมภีร์เนี่ยถ้าเรารู้จริงๆแล้วเราพบว่ามีสองคนก็คือนางฮันนาใช่ไหมครับกับซิเมโอน อดอาหารนะครับรอคอยอธิษฐานกับพระเจ้านะครับรอคอยที่พระเยซูจะมาบังเกิด แต่ในเทศกาลคริสต์มาสนั้นที่พระเยซูมาบังเกิดจริงๆเจ้าของโรงแรมนั้นเขาไม่รู้นะครับถ้าเขารู้นะครับเขาก็จะ เขาอยากจะ เคลียร์แขกนะครับล็อกห้องไว้ ทำห้องที่ดีที่สุดให้กับองค์พระเยซูแน่ๆนะตอนนี้เจ้าของโรงแรมก็อยู่ตรงไหนในสวรรค์ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เป็นคนที่เชื่อหรือไม่เชื่อแต่ถ้าเขามองย้อนออกมาเขาจะคิดว่าโหเสียดาย ช็อตเด็ดที่สุดในประวัติศาสตร์โลกทำไมเราพลาดได้ บางทีเราก็รู้สึกเจ้าของโรงแรมเนี่ยเราก็อาจจะอ่านพระคัมภีร์แล้วรู้สึกว่าโอ้เขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะครับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้ามาบังเกิดในโลกนี้ แต่พี่น้องรู้ไหมครับบางครั้งเราก็เป็นเหมือนเจ้าของโรงแรมเหมือนกัน หัวใจของเราห้องของเราสี่ห้องไม่มีพระเยซูอยู่เลยห้องแรกก็คือหวานใจ <laughs> ห้องต่อไปก็คืออะไรหวานจังไม่รู้แหละ ทั้งสี่ห้องไม่มีพระเยซูอยู่ในนั้น บางทีก็คือคนที่เรารักบางคนก็คืออาจจะเป็นพ่อแม่ของเราบางคนอาจจะเป็นแฟนของเราบางคนอาจจะเป็น กิจกรรมที่เราชอบนะครับบางคนอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เรารักมากเต็มไปหมดแล้ว ไม่มีห้องว่างให้พระเยซู แท้ที่จริงแล้วพระเยซูเนี่ยไม่ได้ไปนอนในโรงแรมก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่ได้มาอยู่ในหัวใจเราเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ หัวใจเราเนี่ยมันเป็นที่ที่พระเยซูอยากจะอยู่ที่สุด พี่น้องรู้ไหมครับการที่คนหนึ่งคนใดตกหลุมรักพระเจ้า มากกว่าทุกสิ่ง อันเนี้ยมันเป็นเหมือนห้องในหัวใจเนี่ยมอบให้กับองค์พระเยซู พระเจ้าเองจริงๆพระองค์แสวงหาคนนั้นที่นมัสการพระองค์พระคัมภีร์บอกพระเจ้าแสวงหาคนนั้นที่รักพระองค์คิดถึงพระองค์ นมัสการพระองค์ พระองค์อยากจะอยู่ในห้องในหัวใจของเราดาวิดเป็นคนนั้นที่แบบนมัสการพระเจ้าโอ้โหมีใจให้กับพระเจ้ามากๆไม่ว่าดาวิดจะอยู่ที่ไหนดาวิดคิดถึงแต่พระเจ้า เขียนพระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งในนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่าพันวันในที่อื่นๆดาวิดจะไปที่ไหนนะเขาก็จะให้ความสำคัญกับพระเจ้าก่อน และพระเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ย ทอดพระเนตรเห็นจิตใจของดาวิดพระองค์ก็เลยเลือกดาวิดเป็นกษัตริย์ใช่ไหมครับและพระองค์ก็ให้พระเยซูเนี่ยเกิดในพงศ์พันธุ์ของดาวิดเพราะอะไรครับ เลือกต้นตระกูลที่รักพระเจ้ารักการนมัสการพระเจ้าก็เลยนะเป็นต้นตระกูลของพระเยซู พี่น้องบางครั้งเราไม่รู้ว่าพระเยซูมานะครับ เราจดจ่ออะไรกับที่มันเป็นบ้านของเรางานของเรามือถือของเรา นะบางคนในหัวใจเนี่ยเต็มไปด้วย เกม เต็มไปด้วย มีเดียนะครับ เราจะบอกไม่ได้หรอกว่าเรารักพระเยซูพี่น้อง เรารักใครเราใช้เวลากับคนนั้นเยอะ วันๆเราใช้อะไรกับเวลาอะไรเยอะครับ เราใช้เวลากับอะไรเยอะครับหันไปหาเพื่อนข้างๆแล้วถามว่าวันๆคุณใช้เวลากับอะไรเยอะครับ ช่วงที่อาจารย์เสรีมีแฟนคิดถึงใครครับ <laughs> เวลาที่เรามีความรักนะครับเราจะ คิดถึงเขานะครับ สั่งข้าวมาก็คิดหน้าคนนั้นเจอของดีๆก็อยากจะซื้อไปให้คนนั้นนะเห็นเสื้อเห็นผ้าผ้าพันคอรองเท้าคิดถึงกับคนนั้นตลอดเวลา แท้ที่จริงเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าห้องในหัวใจ มีแต่คนนั้นเต็มไปหมด พระเจ้าก็อยากให้เป็นแบบนั้นในชีวิตของเราเช่นเดียวกันพี่น้องอยากให้เราเป็นเหมือนเจ้าของโรงแรมที่ เขาพลาดโอกาสที่สำคัญพระเยซูนั้นอยากได้ห้องว่างในหัวใจของเราด้วยเช่นเดียวกัน อันที่สองก็คือกษัตริย์เฮโรด กษัตริย์เฮโรดเนี่ย พระเยซูเนี่ยมาอยู่ใกล้มากเลยนะครับ มีคนมาบอกเฮโรดว่าเนี่ย พระเมซีฮาจะมาบังเกิดเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอด แต่เฮโรดนั้นเขาถูกบังไปด้วยอคติทุกอย่างเพราะว่า เขาคิดว่าใครจะมาเป็นกษัตริย์เรานี่สิกษัตริย์ ถ้าไอ้คนหนึ่งที่จะเกิดมาเป็นกษัตริย์ต้องฆ่ามันให้ตาย แต่เขาไม่รู้ว่าพระเยซูนั้นเป็นของขวัญที่สำคัญของโลกนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยคนให้รับความรอดถ้าเฮโรดกลับใจเขาจะได้รับความรอดด้วยเช่นเดียวกัน แต่เฮโรดนั้นเขาอยากจะเป็นกษัตริย์ซะเอง เขาไม่สนใจพระเยซู บางทีเราครั้งหลายก็คนก็เป็นเหมือนกันนะครับอย่าว่าแต่เฮโรดบางทีเราก็ฆ่าพระเยซูเหมือนกันเราอยากจะเป็นกษัตริย์เอง นะอยากจะตามใจตัวเองนะ เวลามีคนบอกว่าให้เรามอบถวายชีวิตให้พระเจ้าไม่เราไม่ต้องการจะมอบถวายแท้ที่จริงแล้วเปาโลบอกว่าเห็นแก่ความรักเมตตาพระเจ้าที่มีกับเราข้าพเจ้าวิงวอนท่านให้ถวายตัวของท่านทั้งหมดให้กับ พระเจ้า พี่น้องเช้าวันนี้เราอาจจะเป็นเหมือนกษัตริย์เฮโรดก็ได้ นะครับ ให้พระเยซูไม่มีที่ยืน เฮโรดไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่ยินดีเท่านั้นนะ เฮโรดยังวางแผนฆ่าพระเยซูด้วยส่งคนไปนะครับฆ่าเด็กทุกคนตั้งแต่2 ขวบหมดเลยคิดว่าฆ่าพระเยซูได้นะครับแต่ว่าได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้ตั้งแต่ตอนจบตั้งแต่เริ่มต้นพระองค์ ส่งพระเยซูนะครับหลบหนีไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คริสต์มาสอาจจะกลายเป็นแค่งานปาร์ตี้ของเรา โดยที่ไม่มีพระเยซู เราอาจจะไม่ได้รักพระเยซูมากขนาดนั้นก็ได้หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการพระเยซูเลยก็ได้ เหมือนกษัตริย์เฮโรดนะครับเขาเองเป็นกษัตริย์ฉะนั้นพระเยซูเป็นกษัตริย์ไม่ได้ เช้านี้ให้ไปถามคนข้างๆว่าพระเยซูเป็นกษัตริย์ของคุณจริงๆไหม บางทีเราอาจจะไม่ได้มีพระเยซูเป็นกษัตริย์พี่น้องเข้าใจว่ากษัตริย์ไหมครับ พี่น้องเข้าใจว่ากษัตริย์ไหมครับ กษัตริย์หมายความว่ายังไง กษัตริย์หมายถึงว่าครอบครองทั้งหมดในชีวิตของเราครอบครองกระเป๋าตังค์ของเราความสามารถของเราความปรารถนาของเราความฝันของเรา แท้ที่จริงแล้วมีหลายคนไม่กล้าจะมอบชีวิตให้พระเยซู กลัวว่าพระเยซูจะ ทำให้เราไม่มีความสุขหรือพระองค์จะประกาศกฎอัยการศึกเหมือนที่เกาหลี <laughs> แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเยซูเป็นกษัตริย์ที่น่ารักมาก ทำไมพระเยซูอยากครอบครองเรา 100% เพราะว่าถ้าพระองค์ครอบครองเรา 100% สิ่งดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นี่กษัตริย์ที่ไหนจะให้ทั้งหมดที่ตัวเองมีกับคนที่เขารัก พระเยซูนั้นไม่ใช่เป็นกษัตริย์ที่มาเพื่อจะครอบครองเอาจากเราแต่พระเยซูเป็นกษัตริย์ที่มาเพื่อจะให้เราพี่น้อง พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มาเพื่อจะให้เราทั้งหลายพระองค์ให้ทุกอย่างสละทุกอย่างบนสวรรค์สละความสะดวกสบายความเป็นพระเจ้าของพระองค์แม้แต่ตอนเกิดพระองค์ก็เกิดยากลำบาก เวลาพระเจ้าบอกว่าถวายทั้งหมดให้กับพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าพระองค์อยากจะได้ พี่น้องแต่การที่เราให้พระองค์หมดนั้นมันจะทำให้ชีวิตของเราพี่น้องเมื่อเราให้พระเจ้าหมดพระเจ้าก็ให้เราหมด ในทุกสิ่งพระคัมภีร์บอกแสวงหาพระเจ้าก่อนใช่ไหมพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ครั้งหนึ่งผมสอนอนุชนบอกว่าให้เรามอบถวายตัวให้กับพระเจ้า แล้วเขาก็ถามว่า พระเจ้าเนี่ยจะให้เราแต่งงานกับคนที่เราไม่ชอบไหม หรือมันไม่สเปคเราอ่ะ หรือว่าพระเจ้าจะให้ใครสักคนหนึ่งที่มันไม่ดีกับเราไหม หรือทำยังไงเราจะมีแฟน <laughs> เขาถาม ผมบอกไม่ยากหรอก ถ้าน้องให้ทั้งหมดกับพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ทั้งหมดกับน้องเหมือนกันนะ เริ่มต้นถ้าเราอยากจะได้อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือพี่น้องคู่ชีวิตคือครึ่งหนึ่งที่เหลือพี่น้องให้หมดของพี่น้องที่เหลือพระเจ้าจะให้เอเมนไหมฉะนั้นเราต้องไม่หวงกับพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์พูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่พระเยซูมาแล้วไม่รู้พระเยซูมา ก็คือนักศาสนา นักศาสนาเขาว่าไงครับ ในมัทธิวบทที่2ข้อ4ถึง6บอกว่าและท่านคือกษัตริย์เฮโรดให้ประชุมบรรดาปุโรหิตใหญ่กับพวกธรรมจารย์ของประชาชนตรัสถามเขาว่าพระคริสต์นั้นจะบังเกิดแห่งใดเขาทูลท่านว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะศาสดาพยากรณ์ได้เขียนไว้ดังนี้ว่าบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดียจะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในท่ามกลางบรรดาผู้ครอบครองของยูเดียก็หาไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่านผู้ซึ่งครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา เฮโรดถามครับว่า พระเมสสิยา จะมาเกิดที่ไหน พวกนักศาสนาตอบได้หมดเลยเกิดที่เบธเลเฮมเพราะว่าอะไรครับเขารู้ประวัติศาสตร์เขารู้คำทำนายเขารู้คำพยากรณ์ แต่มีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะแค่รู้นะครับ บางทีเราอาจจะเป็นคนที่อยู่ในพระเจ้านะครับหรือเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ด้วยซ้ำนะครับ เราอาจจะรู้เรื่องพระเจ้าหมดเลยนะครับรู้เรื่องพระเจ้ารู้เรื่องศาสนศาสตร์รู้เรื่องพระคัมภีร์เทศได้เป็นวรรคเป็นเวรนะครับ แต่เราอาจจะ ไม่ได้ต้องการพระเยซูจริงๆก็ได้ เพราะว่านักศาสนานี่เขารู้ดีนะครับเฮโรดถามว่า พระเยซูจะมาเขาตอบได้พระเยซูจะเป็นกษัตริย์เขาตอบได้พระเยซูจะเกิดที่เบธเลเฮมเขาตอบได้ว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ในคำทำนาย ตอบได้ทุกอย่างเลย แต่ไปไหม ไปเฝ้าพระเยซูไหม ไม่ไป แต่ไอ้พวกโหราจารย์ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้แค่ว่ามีดาวกษัตริย์เกิดไอ้นี่มันเดินทางไกลมาเลยนะไอ้พวกนี้อยู่แค่ใกล้เขาเรียกว่าใกล้เกลือ กินด่างนะครับ บางทีเราอยู่ใกล้พระเจ้ามากเลยอยู่โรงเรียนพระคัมภีร์นี่แหละเรียนพระคัมภีร์ทุกวันเลย แต่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนเหล่านั้น ที่ไปเฝ้าพระเยซู เราอาจจะไม่ใช่คนเหล่านั้นที่มีความปรารถนาพระเยซูมากเหมือนนักศาสนาเนี่ย รู้เยอะ แต่ไม่ตื่นเต้น เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเชื่อใหม่ไม่ได้เรียนพระคัมภีร์อะไรแต่ฟังพระคัมภีร์ตอนไหนก็ตื่นเต้นสัมผัสพระเจ้าร้องไห้น้ำตาไหล แต่คนที่รู้พระคัมภีร์เยอะฟังยังไงก็ไม่ได้อะไร นะ ไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งที่พระคัมภีร์พูดเอาไว้พี่น้องเราอาจจะเป็นนักศาสนาก็ได้คือรู้เรื่องพระเจ้าเยอะ แต่ไม่รู้จักพระเจ้าจริงๆในพระคัมภีร์นะครับใน2พงศกษัตริย์บทที่2ข้อ3พระคัมภีร์พูดถึง ศิษย์ของเหล่าผู้พยากรณ์นะครับคนพวกนี้รับการสำแดงเหมือนกัน ตอนที่เอลียาจะถูกรับไป เอลิชาก็รู้ว่าเอลียาจะถูกรับไป แต่คนพวกนี้รู้เหมือนกันรับการสำแดงว่าวันนี้เอลียาถูกรับไป แต่สุดท้ายแล้วได้รับอะไรไหม ไม่ได้รับอะไรคือเมื่อเอลียาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป คน50คนนี้ไม่ได้ข้ามไปด้วยยกเว้นเอลิชาแค่ คนเดียว พี่น้องบางครั้งเราอาจจะพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตของเรามีความรู้แต่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแค่รู้เท่านั้นนะครับ ถ้าความรู้มันไม่ย้ายจากที่นี่ มาอยู่ที่หัวใจของเราความรู้ก็ยังอยู่ที่นี่ต่อไป ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เราต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่11ข้อ12บอกว่าและตั้งแต่สมัยยอห์นผู้ให้บัพติศมาจนถึงทุกวันนี้ แผ่นดินของพระเจ้าเป็นสิ่งที่คนที่แสวงหาด้วยใจร้อนรนและผู้ที่ใจร้อนรนจะแย่งชิงเอาได้ อย่าให้เทศกาลคริสต์มาสที่เป็นเทศกาลที่เราตื่นเต้นมากนะครับ แต่ผ่านมาและผ่านไปไม่ได้มีประสบการณ์อะไรกับพระเยซูเลย ไม่ได้สำคัญอะไรกับเราเลยเราผ่านคริสต์มาสเหมือนกับคนที่ไม่เชื่อผ่านคริสต์มาส ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะให้คริสต์มาสเป็นวันที่มีความหมายจริงๆอย่าเป็นแค่วันกิจกรรมนะบางคนคริสต์มาสคือวันที่คิดอะไรครับคิดถึงจะประกาศให้คนอื่นมาหาพระเจ้าแต่ ลืมใคร ลืมตัวเอง ลืมตัวเองคริสต์มาสปีนี้ผ่านไปไม่ได้เจอพระเยซูนะครับได้เจอแต่ของขวัญได้เจอกับต้นสนได้เจอแต่งานคริสต์มาสปาร์ตี้อาหารและลาภอาจารย์แสวงนะครับแต่ว่าไม่ได้เจอพระเยซู ให้เรามีประสบการณ์กับพระเยซูจริงๆให้เราหิวพระเยซูจริงๆสุดท้ายนะครับคนกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรกับพระเยซูคือคนที่บ้านพระเยซูเอง ในพระคัมภีร์มัทธิว13ข้อ58บอกว่าพระองค์จึงไม่ได้ทรงกระทำการอิทธิฤทธิ์มากที่นั่นเพราะเขาไม่มีความเชื่อนะครับ เมื่อเขารู้ว่าเขาไม่ได้เพียงแต่รู้ว่าพระเยซูเป็นเด็กเกิดมาแต่คนที่บ้านพระเยซูนั้นเขารู้จักพระเยซูด้วย โตมากับพระเยซูด้วย นะครับ เคยชินกับพระเยซูมากได้ยินเรื่องราวว่าพระเยซูทำการอัศจรรย์ที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่นั่นนะครับ พวกนี้เนี่ยน่าจะโทษหนักกว่าทุกคนเพราะว่าตอนนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าเด็กเล็กๆนั่นคือใครแต่เนี่ย เขาเห็นว่าพระเยซูทำการอัศจรรย์พระเยซูรักษาคนโรคเรื้อนพระเยซูทำสารพัดสารพัด แต่ว่าเขาไม่ได้รับการอัศจรรย์อะไรพระคัมภีร์บอกพระเยซูทำอะไรไม่มากไม่ได้มากเพราะเขา ไม่เชื่อ ทำไมเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าเนี่ยก็เนี่ยเยซูเนี่ยเป็นลูกช่างไม้แม่ชื่อมารีพี่น้องของเขาก็อยู่กับเราที่นี่เนี่ย เรารู้จักทุกคนเลย เขาจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องหลายครั้งเราคุ้นเคยวิญญาณเรามีวิญญาณคุ้นเคยนะ ไม่ตื่นเต้นกับพระคัมภีร์แล้วเพราะว่า อ่านมาเยอะแล้ว ไม่ตื่นเต้นกับการฟังเทศน์แล้วเพราะว่าฟังมา เยอะแล้ว <laughs> ไม่ตื่นเต้นนะครับกับอะไรเลยในฝ่ายวิญญาณแม้แต่เพลงเราก็ร้องมาเยอะแล้วนะครับเราคุ้นเคยกับทุกอย่างจนเรามีวิญญาณคุ้นเคยพี่น้อง จนมีวิญญาณคุ้นเคย ในพระคัมภีร์เนี่ยเราต้องเป็นเหมือนอลิซาเบธพี่น้องอลิซาเบธเนี่ยเป็นญาติพระเยซู เป็นญาตินางมารีแต่ฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันดี เมื่อนางมารีมาเฝ้านะครับอลิซาเบธในขนาดพระเยซูยังไม่ได้เกิดอยู่ในท้องอลิซาเบธบอกว่าเมื่อท่านทักเสียงท่านเข้าหูเราเนี่ยเด็กในท้องของเราก็ดิ้นแล้ว พี่น้อง เราต้องเป็นคนแบบเนี้ย ที่ ในตัวเราอ่ะมันตอบสนองต่อพระเจ้าเอเมนไหมเราอย่ารู้สึกเคยชินวันนี้มานมัสการแล้วไม่ได้รับอะไรวันนี้มาฟังเทศน์แล้วไม่ได้รับอะไรวันนี้เฝ้าเดี่ยวตอนเช้าแล้วไม่ได้รับอะไรแล้วไม่ได้รับอะไรมันคือภาวะปกติของเรา อันเนี้ยมันคือภาวะผิดปกติพี่น้อง บางครั้งเราต้องอธิษฐานพระเจ้าเอาวิญญาณคุ้นเคยออกไปขอให้ข้าพระองค์สดใหม่กับพระองค์ทุกวันขอให้ข้าพระองค์สดใหม่กับพระองค์ทุกวัน พี่น้องดาวิดนมัสการพระเจ้ามาตลอดชีวิต แต่ตอนดาวิดได้หีบมานะครับดาวิดแก้ผ้าครับแก้ผ้านี่หมายถึงว่าแก้ผ้าเปลือยนะถอดเสื้อส่วนบนออก แล้วเต้นรำถวายพระเจ้า และภรรยาดาวิดมองแล้วโอ้อันนี้มันเป็นคนถ่อยนะเนี่ยทำตัวแบบไม่น่าสมเป็นกษัตริย์ ที่จริงดาวิดถอดเสื้อพี่น้องรู้ไหมเพราะอะไร เพราะดาวิดใส่ชุดทรงกษัตริย์ชุดที่มันเย็บด้วยทองอ่ะ มันหรูหรามันงดงาม และดาวิดรู้สึกว่าเขาอ่ะจะนมัสการพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่โดยเขาก็เป็นจุดเด่นพระเจ้าก็เป็นจุดเด่นได้ยังไง เขาก็เลยถอดเสื้อส่วนบนที่มันถักด้วยทองพี่น้องคนสมัยก่อนอ่ะเขาเอาทองเนี่ยมาทำเป็นเส้นด้าย แล้วถักเข้าไปกับเสื้อ มันหรูมากอ่ะ ฉะนั้นดาวิดเลยถอดชั้นบนออกนะครับให้มันเปลือย ไม่ได้ถอดข้างล่างและดาวิดก็เต้นเหมือนคนบ้า นะครับก็คือไม่มีท่าไม่มีสเต็ปบางคนนมัสการพระเจ้าต้องท่าสวย พี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องด้อยลง หลักการนมัสการที่แท้จริงเราต้องด้อยลงพระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ขึ้น ถ้าเราเป็นผู้นำนมัสการแล้วคนชื่นชมเรานะครับ เราตุ๊บนะครับสอบตก ถ้าเรานำนมัสการแล้วคนลืมเราแต่คิดถึงพระเจ้ารักพระเจ้าโอ้นี่สอบผ่าน พี่น้องเข้าใจไหม ถ้าเราเทศนาแล้วคนโอ้อาจารย์เทศดีชื่นชมอาจารย์มากเลยติดตามอาจารย์เป็นเกจิอาจารย์อันนี้อาจารย์สอบตกตุ๊บนะครับ แต่ถ้าเทศแล้วโอ้โหไม่คิดถึงอาจารย์เลยลืมอาจารย์ไปเลยคิดถึงพระเยซูเนี่ยคิดถึงพระเจ้าโอ้อันนี้สอบผ่าน พี่น้องเราต้องเป็นแบบนั้นครับอลิซาเบธเป็นคนที่ไม่คุ้นเคย กับเรื่องฝ่ายวิญญาณ แบบไม่ใช่ว่าอันนี้ก็ญาติเรามาเยี่ยม ทั้งที่เนี่ยญาติแท้ๆเลยนะกับคนบ้านพระเยซูเนี่ยมันเนี่ยน้องสาวแต่งงานกับเราเนี่ยเป็นสะใภ้เราอยู่ แต่อลิซาเบธกับมารีเนี่ยเป็นญาติกันแท้ๆ ไม่ได้คนเป็นเพื่อนบ้านนะ แต่เมื่ออลิซาเบธมาทัก นางมารีมาทักทายอลิซาเบธข้างในตื่นเต้นเด็กเต้นนะครับเด็กเต้นโลดฝ่ายวิญญาณรับรู้ได้พี่น้องเราควรอธิษฐานพระเจ้าว่าให้จิตวิญญาณเรารับรู้ได้ ในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ย ขอให้เรารับรู้ได้ บางทีคริสต์มาสที่ผ่านมาและผ่านไปพี่น้องเราไม่ได้คิดถึงพระเยซูเลย เราคิดถึงโหราจารย์คิดถึงคนเลี้ยงแกะเราคิดถึงต้นคริสต์มาสเราคิดถึงการแต่งบ้านเราคิดถึงบัตรเชิญเราคิดถึงใครจะมาเชื่อเราคิดถึงงานรับใช้ แต่พระเยซูไม่ได้อยู่ใน เทศกาลคริสต์มาสเลย อย่างน้อยตื่นเช้ามาตอนเช้า มีโอกาสคิดถึงพระเยซู คริสต์มาสนั้นไม่ใช่เพื่อคนอื่นคริสต์มาสเพื่อเราทั้งหลายแต่ละคน พี่น้องโหราจารย์นั้นเขามาไกลไกลเลยเนี่ยเดินทางมา เพื่อมาพบพระเยซูเรากับพระเยซูใกล้กันแค่นี้เองพระคัมภีร์อยู่ข้างๆ ไม่ได้ห่างกันเลยใกล้กัน เมื่อพระเยซูนั้นมาบังเกิดในโลกนี้ พระองค์มีความปรารถนา ที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับเราทั้งหลายทุกคนชื่อพระเยซูก็คือ อิมมานูเอล พระเจ้าอยากจะ อยู่กับเรา อยากจะสถิตกับเราเป็นไปได้ที่เราอาจจะเป็นเหมือนเจ้าของโรงแรม ที่ไม่มีห้องว่างในหัวใจให้พระเยซูเลย หรือเราอาจจะเป็นเหมือนกษัตริย์เฮโรดที่ข้าเป็นกษัตริย์ ข้าจะทำตามใจข้า ใจข้านั่นแหละสำคัญที่สุดนะบัลลังก์ข้าตำแหน่งข้าหวงไว้เป็นของข้าพี่น้องถ้าเรายังรู้สึกว่าอะไรอะไรเป็นของข้านะครับอันนี้เราคือเฮโรด หรือเราอาจจะเป็นพวกปุโรหิตธรรมาจารย์ที่รู้เต็มหัวเลยเรื่องพระเยซูแต่ไม่เคยมีประสบการณ์จริงๆกับพระเยซู เราอาจจะรู้เรื่องพระเยซูมาเกิดแต่ไม่เคยมีประสบการณ์กับความยินดีจริงๆที่พระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้ เราอาจจะเป็นคนที่เคยฟังเรื่องพระเยซูมาเทศเรื่องพระเยซูได้ แต่ไม่เคยมีประสบการณ์จริงๆกับพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอด เพราะไม่เคยมีประสบการณ์การอัศจรรย์อะไรพระเยซูไม่เคยช่วยอะไรเราเลย เราจะเป็นแค่คนที่รู้ว่าพระองค์มาช่วยให้รอด แต่ในเช้าวันนี้นะครับ อย่าให้เราเป็นคนที่เป็นเหมือนคนที่บ้านพระเยซูด้วยที่คุ้นเคยพระเยซูมาก จนพระเยซูถึงจะทำการอัศจรรย์เขาบอกว่าไงนะ เราเห็นท่านได้ยินว่าท่านทำอัศจรรย์ที่อื่นทำที่บ้านท่านให้ดูด้วย ไม่ได้เพื่ออยากจะเชื่อนะ แค่อยากจะตื่นเต้น พี่น้องอย่าให้เราเป็นคริสเตียนหวือหวานะครับอยากเห็นเหมือนที่เขาทำอ่ะ นะที่เขาเล่าว่าพระเยซูทำอัศจรรย์ทำให้ดูหน่อย พี่น้องแต่ให้การอัศจรรย์นั้นไม่ใช่สิ่งที่เราดูแต่เป็นสิ่งที่มันเข้ามาในใจของเราเอเมนไหมในเช้าวันนี้นะครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่มาถึงแน่นอนเราจะมีงานเยอะแยะเลยแหละที่เราจะทำแต่ให้เรารู้อยู่ตลอดเวลาว่าพระเยซูมาเพื่อเราเป็นพิเศษเราเป็นคนสำคัญ นะถ้าพระองค์จะบอกว่าให้หมดให้หมดกับพระองค์นะ ไม่ใช่ว่าพระองค์อยากได้พี่น้อง เพราะว่าการให้หมดกับพระเจ้า คือการได้หมดจากพระองค์เหมือนกันเอเมนไหมทุกพระพรที่พระองค์เตรียมไว้จะเป็นของเราเมื่อเราให้หมดกับพระองค์ในเช้านี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้เป็นช่วงที่คนจำนวนมากละเลยพระเยซู แต่ขอพระเจ้าช่วยเราในเช้าวันนี้ที่ เราจะรู้ว่า เราเป็น คนสำคัญ พระเจ้านั้นมาเพื่อเราเฉพาะเจาะจง บางทีคริสต์มาสเป็นเหมือน งานประจำปี ที่คนก็ ทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ถ้าเช้านี้ใจของเรามันไม่ได้ตื่นเต้นเลยกับการมาของพระเยซู ถ้าเช้านี้ใจเรามันไม่ตื่นเต้นเลยกับการมาของพระเยซู ให้เราบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้ามันมีอะไรผิดปกติในใจของลูกแน่ๆ ถ้าลูกเป็นกษัตริย์ลูกขอลงจากบัลลังก์ แทนที่ลูกจะตามฆ่าพระองค์ขอพระองค์ฆ่าลูกให้ตาย พี่น้อง เราไม่สามารถจัดการตัวเองได้แน่นอน มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถจัดการเราได้ ถ้าหูของเราตาของเรามันมืดบอด ไม่สามารถรับรู้พระเจ้าได้ เหมือนคนที่บ้านพระเยซูเพราะมันคุ้นเคยมากจนเกินไปเช้านี้ขอพระเจ้าให้เราได้ยินเสียงร้องทักของพระเยซู ให้จิตวิญญาณตัวตนของเราที่แท้จริงข้างในตื่นเต้นยินดี ที่เราได้ยินพระองค์ ในเช้านี้ให้เราได้ยินเสียงบอกรักของพระเจ้าให้จิตวิญญาณได้ยินเสียงบอกรักของพระองค์ ว่าพระองค์บอกรักเรา เราล้ำค่าขนาดไหนในสายพระเนตรของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ในนามของพระเยซูข้าพระองค์อธิษฐาน เพราะว่าพระเยซูนั้นพระองค์ได้ทำทุกอย่างที่พระองค์ต้องทำแล้ว ตั้งแต่พระองค์มาบังเกิดจนถึงที่ไม้กางเขนนั้นและพระองค์ได้เป็นขึ้นจากความตาย ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ ส่วนที่เราจะต้องทำ ส่วนที่เราจะต้องตอบสนอง ในเช้านี้ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราที่เราจะมีช่องว่างในหัวใจของเรา ไม่เพียงแต่เราจะมีห้องหนึ่งให้กับพระองค์แต่แท้ที่จริงทั้งหมดทั้งสี่ห้องในหัวใจของเรานั้นควรจะเป็นของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าถ้ามีส่วนใดที่เราสงวนไว้ ถ้ามีมุมใดที่เราสงวนไว้ที่เราไม่ให้พระองค์ในเช้านี้ขอพระเจ้าที่จะช่วยเรา ขอพระองค์ทำการอัศจรรย์พระองค์เจ้าข้าที่เราจะมีใจที่อยากจะมอบถวายให้กับพระองค์ทั้งหมดถ้าเราไม่ได้เห็นถ้าตาของเรามันมืดบอดถ้าเราเคยชินกับพระเจ้ากับพระคัมภีร์กับสิ่งต่างๆที่เราอยู่มากจนเกินไปขอพระเจ้าปลดปล่อยเราพระองค์เจ้าข้าเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าแสงสว่างจากเบื้องบนได้ส่องมาในเงาแดนแห่งความมรณานั้นขอความสว่างจากเบื้องบนส่องเข้ามาในตาของเราส่องเข้ามาในหูของเราส่องเข้ามาในใจของเราพระองค์เจ้าข้าในเช้านี้ถ้าเราไม่ได้มอบตัวเองให้กับพระองค์ถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ที่ให้เราตายต่อตัวเองพระองค์เจ้าข้า ขอให้มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่เราจะตายต่อตัวเองที่ไม่ใช่ความพยายามของเราแต่ที่พระเจ้าจะทำงานพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์รู้ว่าเมื่อเราสัมผัสความรักพระองค์ 100% มันไม่มีอะไรยากเลยที่เราจะมอบถวายให้กับพระองค์แต่ถ้าเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นขอพระเจ้าเปิดตาใจเราที่จะเห็นความรักของพระองค์อย่างมากมายพระองค์เจ้าข้าในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าขอให้ความรู้ความเข้าใจในพระเจ้าของเรามันลงมาในใจของเราไม่ใช่เป็นเพียงแต่ความเข้าใจเท่านั้นแต่มันเป็นความซึ้งใจเป็นความลึกซึ้งในความรักของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทำการอัศจรรย์ขออวยพรถ้ามันมีอำนาจวิญญาณชั่วถ้ามันมีคำโกหกที่ผูกมัดเราถ้ามันมีผีมารซาตานวิญญาณชั่วเป็นวิญญาณอยู่เบื้องหลังนิสัยที่มันผูกมัดเราที่มันตกทอดมาจากบรรพบุรุษเราตัดสัมพันธ์กับมันทั้งหมดในนามของพระเยซูและถ้ามันเป็นบาดแผลที่ทำให้เราไม่สามารถจะไว้วางใจพระองค์ได้ข้าพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้ายื่นหัตถ์แต่ต้องบาดแผลของเราเยียวยาเราพระองค์เจ้าข้าและนำเราเข้าใกล้พระองค์ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้สิ่งที่ข้าพระองค์อยากจะให้เกิดขึ้นในเทศกาลคริสต์มาสเหมือนที่พระองค์อยากให้เกิดขึ้นนั้นคือให้เราเองทิ้งตัวเองเข้าไปในอ้อมกอดของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทำการอัศจรรย์เกินกว่าที่เราจะขอและคิดได้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน